เป็นสมาธิห้ามลืมตาเด็ดขาดว่าหรือก็ตามนะเวสะหูสะไอเวสะหูสะเวสะหูสะไอเวสะหูสะเวสะหูสะไอไอ โอ้ยผีไอเวสะหูสะเวสะหูไปเลยนะมึงไปเวสะหูสะไอขอผ้าหน่อยผ้าเวสะหูสะเวสะหูสะไอออกไปเวสะหูสะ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 ไปเลยเวสะหูสะเวสะหูสะเวสะหูสะจับมันเวสะหูสะยกขาขึ้นเวสะหูสะเวสะหูสะเวสะหูสะเวสะ ไป โอ้ยหนีออกไป ไป ไป ออกไป ไปผี ไป ยอมยัง ยอมยังไอ้ผี ออกไป ออกไปเลย ไป มึงออกไปเลย ไปหลุดไหมหลุดไป ไป โอ้ยหลุดไหม หลุดไหม หลุดไปซะเฮ้ย ออกไป ออกไป ออกไปหมดไอ้ผี มึงจะต้องการอะไรจากมันเนี่ย ไป เอ้ย โอ้ยไปเถอะไป ไปซะอย่ายัง ไป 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 เอา ไป ไป เอาไปหมด เอาไปหมดหลุดให้หมดมึงไอ้ผีห่า ไป มึงสู้ไม่ได้หรอกไอ้ผี ไอ้
เอาโหสิกรรมให้กูด้วย
เอ้ยไป หลุดไปซะไอ้เวรนะ
ต้องตีหรอก
โอ้ได้กูตีหรอกได้ ตีให้สักเคาะทอวุฒัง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 ไปสักเคาะทอวุฒังไปสักเคาะทอวุฒัง
กูจะไม่กลับมาอีกแล้ว
สัก ไม่กลับแน่นะมึง
เอาโหสิกรรมให้กูด้วยกูมาช่วยมึง
เออ โอ้ยแล้วไปสักเคาะทอวุฒังสักเคาะทอวุฒังไปสักเคาะทอวุฒังสักเคาะทอวุฒัง
ออกไม่ได้
สักเคาะทอวุฒังไปสักเคาะทอวุฒังสักเคาะ
กูยังออกไม่ได้
ออกไปทางนี้มันสักเคาะทอวุฒังมึงออกแน่ไอ้เวรไป ไป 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 ออกไป
ออกไม่ได้
ไป
กูมีพลังอะ
ไม่พลังอะกูพลังมากกว่าไอ้สัตว์ไป
กูมาจากชั้นปรินิพพาน กูแค่ทำผิดกับ
ไป
กูสาปแช่งกูแพ้ภัยตลอดชีวิต
ไป เฮ้ยไอ้ผีเวรผีหอกหักไอ้เวร มันไม่เลือกเข้าหรอกคนสวยมันก็เข้า
กูออกไม่ได
มึงต้องอ้อกนะอีเวนเอาเทียนนะเทียนนะ ไอ้เอาเทียนมาซัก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 
กูทำไม
ซักซักไม่ได้
กูอยู่ของกูดีๆฉันปรินิพพาน
เออไม่ได้ ไม่ผ่านเหินแล้วอีสัตว์
กูต้องออกมาช่วยมึง
มึงไม่ต้องทนกันแล้วอีเวนเฮ้ยเวสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะเวสะ ไป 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 กู เอาไว้ ไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ย ไป ไป ไปซะมึงฮะ ไป ไอ้ มึงทรมานแน่เลย เอาไปออกไปนะไม่ต้องออก ไอ้ ไอ้ ไอ้
ร้อนนะครับบอกเลย
เอาสิกรรมให้กูก่อนกูจะ
กูที่กรรมให้แล้วเนี่ยเออไปตับเคาะหอวุฒทังตับเคาะยัดเก็บไว้ตับเคาะหอวุฒทังตับเคาะหอวุฒทังตับกูที่กรรมให้แล้วออกไปจากร่างนี้ซะอีเวนตับเคาะหอวุฒทังไปตับเคาะหอวุฒทังตับเคาะหอวุฒทัง
กูยังออกไม่ได้จนกว่าน้องจะพูด
โอ้ยพูดอ่ะพูดอ่ะเอาที่กรรมอ่ะมานี่ ขาข้างนี้พูดหน่อยเอาที่กรรมไหม ไปโอ้โหกู ไป ไป ไปเลยเอาที่กรรมไหม
กูออกแล้วได้ ฉันปรินิพพานสั่งให้กูออก
บริพานเหินไม่รู้เลยสัตว์ตอนนี้มันก็ออกแล้ว อยู่เอ็นเลย
หลอกไม่ได้หรอก
หลอกแหมเรานิพพานเนี่ยมึงแล้วตกถ้ำเลยสัตว์เดี๋ยวมึง มันไส้มานี่ข้างนี้ไอ้เดี๋ยวมึงเจอทางนี้มา
มันพูดไปเรื่อย
เดี๋ยวมึงเจอ
ออกไม่ได้จนกว่ามันจะ
ก็อโหสิจบ คำว่าอโหสิกรรมเนี่ยมึงไปเลยออกไปเลย
มึงมาแกล้งหรอกเขารู้
ทางใครทางมัน มึงไม่ต้องห่วงไอ้สัตว์กูไล่มึงออกแน่นอนไอ้หีเวร เสื่อมไปเลยมึงไอ้สัตว์ ไม่รู้ซะแล้วไอ้ที่นี่สำนัก
ออกไม่ได้กูต้องการคำนั้น
เฮ้ย สักขอหอวุฒทัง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 ไปสักขอหอวุฒทังโอ้โหตีไอ้สักขอหอวุฒทังสักขอหอวุฒทังกูสัญญาว่ากูจะบอกล่าให้อุทิศกรรมให้มึงมึงออกไปซะทางใครทางมันทางนี้ไม่ทาง
บอกให้มันอโหสิกรรมให้กู
ได้กูบอกให้แน่นอนไม่ต้องห่วงเออเวน แหมเหี้ยสองเคสติดไอ้สัส ไป อีห่าออกไป
ตายแน่
ไป ออกไปเลยเวน ออกไป อีห่า
ได้
มึงจะเผาไอ้ดิ้นเลยมึง
มึงหลอกไม่ได้
ออกไปแล้วหลอก
หลอกไม่ได้
หลอกเหลือเกินไอ้ผี
โอ้ ย
ไป
กูทรมานเจ็บ
เออมึงทรมานแน่นอนมึงไม่ต้องห่วงไป
แต่กูออก
ออก
อย่าเพิ่งทำมันนะเนี่ยออกไม่ได้
ไป ไป
อย่าเพิ่ง
ไป มึงคืนชีวิตคืนเลือดเนื้อคืนจิตวิญญาณให้เขาให้หมดซะไอ้เวรเลิกแล้วต่อกัน เริ่มต้นชีวิตใหม่
เทวดาฉันปรินิพพาน
สักกูไม่รู้นึกพงนิพพานไอสัตว์ไปสักขอวุฒทังสักขอมาฟังนี่มาไอสัตว์แล้วมึงเจอกู มา กูนี่ ชอบนะไอพวกผีดื้อๆเนี่ย ข้างนี้มา ไปซะ ไป ออกไปเลยมึงไป
อยู่ที่ขาแล้ว
ไป ไป มึงไปปรินิพพานของมึงนู่นไอสัตว์ ไป ออกไปหมด ไป ทางนี้ ไป ออก ไปซะ ไป ออกไปซะ ไป ไป
ที่เขาไม่ให้น้องเอา
มันอึดจริงๆว่าไอ้ตัวนี้วะ
กรรมให้กู
กูให้อโหสิกรรมได้ไงบอกล่างอโหสิกรรมนะจบ
กูก็จะไม่ออก
อโหสิกรรมไปเลิกแล้วต่อกัน เลิกแล้วต่อกันซะเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยกูทรมาน
เฮ้ย มึงได้มาแน่มึงอยู่เนี่ย ไป
กูไม่น่าทำผิดกับมันเลย
เออ
โอ้ย
ไป ออกไปเลย หลุดไปเลยหลุดไปหมดในตัวหลุดไป หลุดไป หลุดไป ไป
มันไปแล้ว
หลุดไปเลย
มันอึด
โอ้ยกูทรมาน
ไป มึงทรมานแน่นอนมึงต้องห่วง ไป
กูเพิ่งมาเมื่อกี
ก็มึง้มากูไล่กลับไปเนี่ยไป
ว่ากูเจ็บ
เจ็บแน่มึง กูโหดร้ายทารุณมากกับพวกผี
ไปไม่ได้กูอยู่ไม่ได้แล้ว
เออไป ไป
เอาเลย
ไป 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 ไปซะ ไป ออกไปเลยมึง
มันแกล้ง
กูอยู่ไม่ได้
ไป
กูหมดพลังแล้ว
มึงหมดพลังไปไกลตีนอย่างเงี้ย ไป เว้นแท้ เดี๋ยวมึง เอาข้างนี้มายักไหมไอสัตว์จะลอยพุนเลยมึง นะ
เล่นให้เข็ด
เฮ้ย ข้างนี้ไหม เดี๋ยวก่อนมึง ไป ไปเลย
อโหสิกรรมให้พี่ได้ไหม
เอออโหสิกรรมจบอีสัตว์
ทำไปมันก็เจ็บกูก็เจ็บ
นั่นแหละกูทำหมดแล้วไป
กูยังออกไม่ได้กูต้องอยู่ถึงพรุ่งนี
โอ้พรุ่ง้นี้วันนี้พอแล้วอีสัตว์ เหี้ย มึงก็ต่อรองอีกก็ไป ไป ไปอีห่า หลุดไปเลยหลุดไปออกไป ออกไป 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 ไปซะ ไป
กูเจ็บ
ไป
เกิดมากูไม่เคยรู้สึก กูไปแล้ว
ออกเลยมึงอีห่าโอ้โหมึงจะมาลองกู ไปซะ ผีมันหลอกเก่งเลยไอ้สัตว์
หลอกอยู่
เหี้ยหลอกเป็นผีเลยไอ้สัตว์ก็มึงก็เป็นผีอยู่แล้วนี่
หลอกอยู่
หลอกเก่งเหลือเกินมึง
กูเองออกไม่ได้
มึงไม่ต้องออกไปได้มึงออกได้มึงหลอกเก่งไอ้สัตว์ ไป
อยากหลอกกูเล่นงานกูอยู่
โอ้ย
ไม่อยากออกกูกลัวอยาก
เอ้ยไป ไปมึงกูได้กลัวแน่มึง
ออกไป
ออกเลย
พูดด้วยโอเค
ไปสู้ด้วยไป
สู้นะ
ไปแล้วเจอมึงเดี๋ยวก่อนมึงไม่รู้แล้วว่ายักษ์เป็นยังไงสัตว์เดี๋ยว นี่ไอ้สัตว์นี่มึงเดี๋ยวก่อนมึงได้รู้เดี๋ยวได้สึกซักก็รู้จักกันเดี๋ยวจักหนักใจซักพระพอวุฒังซักพระพอวุฒังซักพระพอวุฒังไป ฮะ
หลอกไปเลย
ซักเคาะพอวุฒังไปซักเคาะพอวุฒังซักเคาะพอวุฒังซักเคาะพอวุฒัง ซักเคาะพอวุฒัง ซักเคาะพอวุฒัง ซักเคาะพอวุฒังไปซักเคาะพอวุฒังหลุดไว้หมดหลุดไว้หมดสิ่งที่อยู่ไม่ดีที่อยู่ในตัวอยู่ในกายนะหลุดไปซักเคาะพอวุฒังซักเคาะพอวุฒังซักเคาะพอวุฒังไปซักเคาะพอวุฒัง ซักเคาะพอวุฒัง ซักเคาะพอวุฒังไว้ซักเคาะพอวุฒังซักเคาะพอวุฒังซักเคาะพอวุฒังลงไปซักเคาะพอวุฒัง ซักเคาะพอวุฒังเอา
หลอกไม่ได้หรอก